ช่องทางการติดต่อเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี 9 ช่องทางดังนี้ค่ะ ช่องทางที่ 1 ระบบท้องถิ่นดิจิทัล เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ช่องทางที่ 2 One Stop Service เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ช่องทางที่ 3 Line Official Account เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ช่องทางที่ 4 เว็บไซต์ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ช่องทางที่ 5 Facebook เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ช่องทางที่ 6 Instagram เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ช่องทางที่ 7 Twitter เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ช่องทางที่ 8 TikTok เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และช่องทางที่ 9 YouTube เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี โดยท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี แจ้งเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียน ผ่านทางช่องทางการติดต่อ เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ทั้ง 9 ช่องทาง เพียงสแกน QR Code เท่านั้น